โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับแมป arise crossover นะครับก็สำหรับ Arise Part นี้ทุกคนครับมีการอัปเดตมานะครับจะเป็นอัปเดต patch สามจุดห้า นะทุกคนฮาโลวีน สามจุดห้า นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เหมือนเดิมครับพี่จะมาทำการสรุปอัปเดตให้นะครับว่าสำหรับอัปเดตเนี้ยมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างเนาะแล้วก็พี่ย้ำก่อนนะครับว่าอัปเดตเนี้ยมีโค้ดด้วยนะแจกฟรีทั้งสามโค้ดเลยทุกคนครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปก็เหมือนเดิมฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับผมก็สำหรับอัปเดตแรกครับทุกคนมันจะเป็นในเรื่องของเจ้าตัวเลเวลตัวละครหลักของเรานั่นเองนี่ก็คือเลเวลข้างล่างตรงนี้เลยนะครับผมตอนนี้เลเวลก็เพิ่มขึ้นมานะครับจากปกติเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เก้าร้อยยี่สิบห้าไหมถ้าพี่จะไม่ผิดอันนี้พี่ทำตันตั้งแต่ช่วงพี่ไลฟ์สดแล้วนะครับ live stream แล้วเนาะก็จากเก้าร้อยยี่สิบห้าครับก็เพิ่มมาเป็นเก้าร้อยห้าสิบนะครับสามารถทำ max ได้เนาะนี่จะเป็นเจ้าตัวเลเวลนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับทุกครั้งที่เลเวลขยับนะครับ stat ขยับเหมือนกันเนาะจากเจ็ดร้อยนะครับก็เพิ่มมาเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เจ็ดร้อยหรือเจ็ดร้อยสิบนี่แหละถ้าพี่จะไม่ผิดนะประมาณนี้ครับก็เพิ่มมาเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบห้าเนาะสามารถทำตันได้ประมาณนี้มาก่อนที่จะไปถึงอัปเดตต่อไปใส่ไปก่อนเลยครับทุกคนสำหรับโค้ดที่พี่ได้บอกไปเนาะจะมีทั้งหมดสามโค้ดนะครับสามโค้ดใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะโค้ดแรกจะเป็นตัวนี้เลยทุกคน H A L L สามนะครับผมตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับไปกดใส่ไปได้เลย ปึ๊บ สำหรับโค้ดนี้เหมือนเดิมครับ ticket น้ำยาแล้วก็ผงนะครับไม่ได้มีอะไรเยอะไปกว่านี้แล้วก็อันนี้จะเป็นโค้ดที่สองครับผมนี่ค่อนข้างที่จะยาวขึ้นมาหน่อยนะ อ่ะก็ใส่ตามด้านล่างที่พี่ขึ้นให้เหมือนเดิมเนาะสำหรับโค้ดนี้นะครับปากดใส่ไปได้เลย ปึ๊บ โค้ดนี้ก็จะได้เจ้าตัว Spooky ครับกับ ticket เนาะแล้วก็มาถึงโค้ดสุดท้ายครับโค้ดที่สามเนาะนี่ความยาวของโค้ดเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวเหยียดนะ <laughs> ใส่ตามนี้เลยนะครับนี่ความยาวของโค้ดเนาะเดี๋ยวพี่ให้ช้าๆแล้วกันสำหรับโค้ดนี้นะครับค่อนข้างที่จะยาวเนาะพี่ก็นั่งพิมพ์มาสักระยะหนึ่งเหมือนกันนะ โอเคใส่ไปได้เลยครับพี่คิดว่าน่าจะเป็นกาชานะสำหรับโค้ดนี้ใช่หรือเปล่า โอ้ไม่ใช่กาชาครับ เป็นเจ้าตัวรีครับ request รายวันกับรายสัปดาห์ก็สำหรับอัปเดตต่อไปครับทุกคนมันจะเป็นในเรื่องของเจ้าตัวระบบกิลนั่นเองครับนี่เลยกิลของพี่เนาะตอนนี้นะครับกิลสามารถรับคนเพิ่มได้แล้วเนาะก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเลยครับแล้วก็ตอนนี้พี่ยังรับคนอยู่เรื่อยๆอยู่นะใครที่อยากเข้ากิลพี่พี่บอกไว้ก่อนเลยนะครับเพชรขั้นต่ำเนี่ยทุกคนต้องมีหนึ่ง วี จี นะครับ ย้ำว่าต้องหนึ่ง วี จี นะสามารถเข้ากิลพี่ได้เลยนะครับแล้วก็อัปเดตหน้าว่ากันใหม่เนาะสำหรับกิลเนี่ยมีอะไรอัพเข้ามาบ้างเดี๋ยวพี่พาทุกคนไปดูที่อัปเกรดครับที่อัพเพิ่มเข้ามาเนาะ ตัว Shadow Boost ครับก็เพิ่มมาเป็นนะครับสามร้อยอ่ะ Shadow Boost เนาะข้างบนแล้วก็ Weapon Boost เหมือนกันครับเพิ่มมาเป็นสามร้อยอ่ะจากสองร้อยห้าสิบเนาะ มีประมาณนี้แล้วก็เจ้าตัว Player นะครับ Player ก็เพิ่มมาเนาะจากหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็มีอีกสองอย่างที่พี่มองว่าโคตรจะดีนะครับที่อัปเดตเข้ามาเนาะก็จะเป็นเจ้าตัว Extra Relic ครับทุกคนจากหกเนี่ยเพิ่มเป็นแปดครับ หมายความว่าถ้าใครอยู่ในกิลพี่เนี่ยสามารถติดตั้ง Relic ได้เพิ่มแปดอันทุกคนครับบอกเลยว่าของโคตรดีนะแล้วก็เจ้าตัว Shadow Slot เหมือนกันครับจากปกติติดตั้งได้แค่สิบนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มมาเป็นอีกสิบสองนะสองอันนี้ดีมากด้วยครับสำหรับใครที่อยู่กิลพี่เนี่ยไม่ต้องห่วงครับติดตั้งเงาได้เพิ่มสิบสองตัวติดตั้ง relic ได้เพิ่มอีกแปดอันสำหรับการอัปเดตกิลเพิ่มมาคร่าวๆก็มีประมาณนี้แหละครับนี่ตามตารางตรงนี้เลยเนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นให้เผื่อใครไม่ทันนะครับ ย้ำก่อนนะ ใครที่จะเข้ากิลด์พี่เตรียมเพชรมาเลยครับ หนึ่ง วี จี เท่านั้นสามารถติดต่อเข้าไปที่ Discord ได้เลย มีคนรอรับให้อยู่นะครับผม ตอนนี้ก็ว่างประมาณอ่าถ้าตีคร่าวๆก็ประมาณ สิบ ที่อะทุกคนเออประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับอัปเดตต่อไปครับทุกคนมันจะเป็นในเรื่องของระบบดาบนะครับนี่เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนนะ <laughs> ดาบพวกนี้นะครับ ตอนนี้เราสามารถเอาดาบของเราเนี่ยมารวมเป็น rank R บวกได้แล้วนะครับ นี่สามารถเอามาทำเป็น rank R บวกเนาะรวมกันตรงนี้ได้เลยครับในการอัปเกรดเนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับใครแบบว่าเป็นสายดาบเนาะส่วนตัวพี่เนี่ยพี่ไม่ค่อยได้เล่นสายดาบนะครับของพี่มีอยู่แค่ประมาณนี้ครับ <laughs> ไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่เนาะก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับสำหรับพี่ไม่ได้รีบเนาะก็สำหรับสายดาบอย่าลืมมาอัพกันด้วยนะครับสามารถทำ rank สูงสุดก็คือ R บวกได้แล้ว ซึ่งถ้าหลายคนเนี่ยเห็นในกระเป๋าพี่ตรงนี้พี่ก็มี R บวกอยู่แล้ว อันนี้ไม่ใช่การทำนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยมันเป็นของ Battle Pass เนาะคือเราจะได้รับฟรีๆเลยแบบไม่ต้องทำนะครับแต่สำหรับสายดาบที่ฟาร์มมาจ๋าๆเนี่ยก็เอามาทำได้ประมาณนั้นเลย โอเค อันนี้จะเป็นระบบดาบนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนาะมีประมาณนี้สำหรับอัปเดตต่อไปครับทุกคนมันจะเป็นในเรื่องของเจ้าตัวระบบ dungeon นะครับตอนนี้ dungeon มีการเพิ่ม rank เข้ามาใหม่นะครับก็คือ rank ยู จี เอ็ม บวกครับจากปกติเนี่ย dungeon จะตันอยู่แค่ ยู จี เอ็ม ใช่ไหมครับตอนนี้ rank ปรับมาเป็น ยู จี เอ็ม บวกครับหมายความว่าเจ้าตัว Red Gate เนี่ยก็จะปรับนะครับ Red Gate ของเราเล่นได้ตอนนี้จะเป็น ยู จี เอ็ม บวกนะส่วนเจ้าตัว ยู จี เอ็ม ธรรมดาเนี่ยจะเป็น rank แบบปกติแบบนี้ครับผม นี่ อ่ะ ยู จี เอ็ม ปกติเนาะประมาณนี้เลยครับ หมายความว่าสายฟาร์มตั๋วเนี่ยถูกใจสิ่งนี้นะ เพราะว่า rank ยู จี เอ็ม บวกเนี่ยพี่รู้สึกว่าตั๋วได้แต่ละรอบเนี่ยประมาณเกือบ สามสิบ เลยทุกคนครับ สามสิบ หรือเปล่าวะเออยี่สิบห้า สามสิบ อะไรประมาณนั้นแหละ ยู จี เอ็ม บวกพี่เคยลงอยู่นะครับตอนแอดมินเสกตอนนั้นเนาะเกรด dungeon ของเราสามารถไปได้สูงสุดถึง ยู จี เอ็ม บวกแล้ว พี่บอกเลยว่าของดีมากๆนะสำหรับ rank ตอนนี้สำหรับอัปเดตต่อไปครับทุกคนนี่เลยมันจะเป็นระบบ skin นะครับตอนนี้มี skin เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยสองอันด้วยกันนะครับอ่ะ skin ที่เพิ่มมาใหม่เนี่ยจะอยู่ในตัว craft ตรงนี้นะแล้วก็มาที่ skin นะครับ skin แรกเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวอ่าฮาโลวีน Monarch นะครับผมนี่เลยก็สำหรับ skin นี้นะครับสามารถ craft ได้เนาะก็ของที่ใช้เนี่ยประมาณนี้เลยครับเจ้าตัวเหรียญ Spooky เนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับ ticket สองร้อยสี่สิบเก้า ครับแล้วก็ผงระดับ Legendary เนาะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครับแล้วก็อีก skin หนึ่งครับทุกคนเป็นของชาไฮอินครับร่างฮาโลวีนเหมือนกันเนาะผงเนี่ยใช้เท่ากันครับของใช้เท่ากันหมดเลยเนาะประมาณนี้มีสอง skin นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใครที่สายเก็บสะสมเนี่ยห้ามพลาดนะครับพี่บอกเลยว่าของดีมากๆนะสำหรับเจ้าตัว skin นะครับแล้วก็ในพูดถึงเรื่อง skin นะทุกคนตอนนี้นะครับทุกอีเวนต์นะอ่าพี่ย้ำก่อนนะครับทุกอีเวนต์เขาจะปรับของเนี่ยเป็นระดับใหม่ครับก็คือระดับ limited ครับทุกคนจะสังเกตดูไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์เก่าหรือใหม่นะทุกคนเขาปรับของเนี่ยเป็นระดับ limited ไม่ว่าจะเป็นดาบเนาะอ่ะสังเกตดูเนี่ยมันจะเขียนว่า limited อย่างนี้ใช่ไหมทุกคนครับ อ่ะ relic เหมือนกันครับนี่ relic ก็เขียนว่า limited แบบนี้เลยตอนนี้เขาปรับมานะครับอีเวนต์เก่าๆก็เขียนว่า limited เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวพี่ลองหาพวกของอีเวนต์ summer ให้ดูทุกคนครับ อ่ะนี่อย่างแตงโมนี่ทุกคนเห็นไหมของอีเวนต์ summer เนาะก็เขียนว่า limited เหมือนกันก็มีประมาณนี้เลยทุกคนสำหรับของที่ปรับมาใหม่นะครับก็อย่างที่พี่บอกนะของในกิจกรรมเนี่ยจะเป็นระดับ limited ทุกชิ้นนะทุกคนครับแล้วก็นอกจาก limited นะครับตอนนี้เหมือนเขาจะปรับเจ้าตัวฮาโลวีน Monarch หรือว่าซองจินอูแวมไพร์ของเรานะครับให้มันเก่งขึ้นนะ เหมือนเขาประมาณว่าให้มันเนี่ยลด hit ultimate ลงนะครับ ตอนนี้ทางแอดมินเนี่ยปรับลงหนึ่งฮิตนะครับ จะเหลือแค่ประมาณสี่ฮิตนะ มันจะ ultimate เลยนะครับ ของดีห้ามพลาดนะครับสำหรับเจ้าตัว Halloween Monarch rank R บวกนะ patch นี้ต้องเป็นของเขาเท่านั้นนะครับสำหรับอัปเดตต่อไปครับทุกคนมันจะเป็นในเรื่องของเจ้าตัว Accessory นะครับหรือว่าของแต่งตัวของเรานั่นเองตรงนี้เลยครับทุกคนอ่ะที่หลายคนเรียกว่า Artifact เนาะตอนนี้เขามีการเพิ่มของเข้ามาใหม่เนี่ยสิบชิ้นเลยครับทุกคนครับ อ่ะฟังไม่ผิดครับสิบชิ้นเลยนะเป็นของจากอีเวนต์ฮาโลวีนล้วนๆนะครับผมสิบชิ้นนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่บอกไปทีละอันครับตอนนี้พี่เล่นได้มาเนี่ยเหมือนพี่จะได้มาเพิ่มประมาณสามชิ้นครับที่เป็นของใหม่เนาะประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเสื้อตัวนี้ก็ดีนะครับสำหรับตะเกียงเนี่ยก็ดีเหมือนกันครับประมาณนี้อ่ะของแต่ละอย่างอยู่ตรงไหนบ้างสี่ชิ้นแรกนะทุกคนครับจะอยู่ในตัว boss rush นะทุกคนครับหรือว่าอีเวนต์ rush ที่เราเรียกกันเนาะตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเรียงตามระดับเนาะ ก็เราสามารถมาดูได้นะครับนี่ทั้งหมดสี่ชิ้นเนาะระดับ Easy เนี่ยจะได้เป็นตั๋วตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นระดับ Easy เนาะ Normal จะได้เป็นหน้ากากครับตัวนี้แล้วก็ตัว Hard นะครับจะได้เป็นเสื้อคลุมตรงนี้นะครับผมแล้วก็ระดับสุดท้ายครับก็จะเป็นระดับ Insane ครับได้เป็นระดับ Legendary ไปเลยนะของแต่งในเจ้าตัว Event Rush ตรงนั้นนะทุกคนจะมีแค่สี่ชิ้นนะครับแล้วก็ในเจ้าตัวอีเวนต์ฟักทองทุกคนครับนี่ฟักทองแบบนี้นะจะมีอีกสองชิ้นนะครับอันนี้ก็จะสุ่มเนาะเราสามารถมากดหาในอีเวนต์ฟักทองแบบนี้ได้เลยทุกคนครับนี่ ปึ๊บอ่ะอันนี้ไม่ได้นะก็ในอีเวนต์ฟักทองเนี่ยพี่ย้ำก่อนนะครับมีอีกสองชิ้นนะก็จะเป็นทั้งหมดหกชิ้นแล้วนะครับแล้วก็ในอีเวนต์นี้ทุกคนครับ <laughs> นี่ อีเวนต์ประตูโรงพยาบาลครับหรือว่าอีเวนต์โรงพยาบาลร้างเนาะอ่ะก็จะมีอีกสองชิ้นนะครับตรงนี้พี่ก็ได้มาแล้วนะสำหรับอีเวนต์โรงพยาบาลร้างเนี่ยมันจะมีเจ้าตัวอ่ะตะเกียงตัวนี้ครับทุกคนนี่ตะเกียงตรงนี้เนาะแล้วก็เจ้าตัวเสื้ออ่ะพี่ขอเรียกว่าทรงเสื้อแล้วกันตัวเสื้อเนี่ยดีมากเลยนะทุกคนดูดิมันมีบวกเจ้าตัว Shadow Level ด้วยนะครับแล้วก็ดาบแล้วก็ rank up luck นะทุกคนประมาณนี้นะครับตัวเสื้อเนี่ยพี่แนะนำเลยของดีครับหาได้จากอีเวนต์โรงพยาบาลนะอีกสองชิ้นนะครับแล้วก็อีกสองชิ้นสุดท้ายทุกคนมันจะได้จากเจ้าตัว Infinity ครับตรงนี้เลยนี่ เรามาสามารถหาได้นะครับจะเป็นหยดน้ำครับอีกอันนึงหยดน้ำเนี่ยเหมือนจะเพิ่มเจ้าตัว Shadow Damage นะแล้วก็มีผ้าคลุมครับผ้าคลุมเนี่ยค่อนข้างที่จะดีพี่แนะนำเลยครับให้หาเนาะ อันนี้จะสองชิ้นสุดท้ายจะอยู่ตรงนี้นะครับทั้งหมดสิบชิ้นที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยก็ไล่หาได้เลยนะย้ำว่ามีแค่อีเวนต์ฮาโลวีนเท่านั้นนะครับผมสำหรับเจ้าตัวของแต่งหรือว่า accessory เนาะตอนนี้ฟักทองเนี่ยเหมือนจะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับมันจะมีการแจ้งเตือนใน map แล้วนะทุกคนนี่ทุกคนเห็นเส้นๆแบบนั้นไหมตอนนี้นะทุกคนถ้าฟักทองเนี่ยมันเกิดเมืองไหนเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเส้นสีม่วงๆแบบนั้นเลยครับอ่ะนี่เห็นไหมมันจะเป็นเส้นสีม่วงๆแต่ถ้าเป็นเส้นยาวๆแบบนี้จะเป็นเกตนะอ่ะอันนั้นจะเป็นเส้นม่วงๆของฟักทองนะครับนี่เห็นไหมเกิดทุกเมืองเลยเวลาเราไปเก็บแล้วเนี่ยเจ้าตัวเส้นม่วงๆนี่จะหายไปนะทุกคนครับเขาปรับมาใหม่เนาะก่อนที่จะไปอัปเดตต่อไปครับทุกคนพี่ต้องขอฝากสปอนเซอร์นิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นแอป ugphone นะครับเป็นแอป เอ เอฟ เค เนาะที่หลายๆคนเนี่ยใช้กันบ่อยมากๆนะครับในการ เอ เอฟ เค ของ map อะไรเนาะแล้วก็สปอนเซอร์อีกเจ้าหนึ่งครับสำหรับร้าน Nemo Shop มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆในเกม Roblox เนาะ gift game pass จำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันเติม Robux พี่บอกเลยว่าครบจบในร้านเดียวแน่นอนสำหรับร้าน Nemo Shop หากใครสนใจเพจและลิงก์เดี๋ยวพี่แปะไว้ให้ใน description แล้วก็เมนต์แรกนะครับผมสำหรับอัปเดตต่อไปครับทุกคนมันจะเป็นในเรื่องของเจ้าตัวดาบนะครับตอนนี้มีการเพิ่มดาบเข้ามาใหม่นะนี่เลยเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับดาบอันแรกเนี่ยจะเป็นตัวนี้ครับที่พี่ใช้อยู่นะนี่เอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะสวยนะทุกคนเห็นปะ จะเป็นเหมือนดาบยาวนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์วิบวับวิบวับด้วยนะ แล้วก็อันที่สองครับจะเป็นเคียวตัวนี้เลยฮะ แต่ว่าเห็นแอดมินบอกว่าเพิ่มมาทั้งหมด สี่ ดาบนะ ที่พี่กดดูในเจ้าตัว Index นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนนะในดาบนะครับ นี่ สี่ ดาบนะ แต่พี่ยังไม่แน่ใจว่าอีก สอง ดาบเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ พี่ยังหาไม่เจอนะ แต่ว่าพี่หาเจอแค่ สอง ดาบนะครับ ซึ่งพี่จะไล่ สอง ดาบที่หาเจอก่อนแล้วกันเนาะสำหรับดาบแรกนะครับที่พี่ใช้อยู่ตอนนี้เนาะเป็นดาบยาวแบบนี้นะครับ หาได้จากเจ้าตัวบอสลัดนะทุกคนครับนี่ จะมีโอกาส drop ดาบทุกชั้นเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็น easy normal hard หรือไม่ก็จะเป็นเจ้าตัว insane นะครับสามารถเอาไปรวมได้นะ พี่คิดว่าน่าจะแรงมากๆนะครับ ถ้าใครเล่นสายดาบเนี่ยก็สามารถมาหาได้ ส่วนเคียวครับทุกคนเคียวเนี่ยหาได้จากเจ้าตัวนี้เลยอีเวนต์โรงพยาบาลร้างนะครับอ่ะอีเวนต์โรงพยาบาลร้างเนี่ยเหมือนมันจะมีบอสอ่าประมาณ ห้า ตัวใช่ไหมทุกคนครับ ห้าถึงหก ตัวนี่แหละเออมันจะ drop จากบอสนะสำหรับเจ้าตัวเคียวนะครับพี่คิดว่าดาบเคียวน่าจะแรงกว่านะ จากความคิดของพี่นะครับเคียวน่าจะแรงกว่านะแต่ส่วนตัวของพี่เนี่ยพี่ชอบดาบตัวนี้ไงทุกคนดูดิโคตรสวยอ่ะเดี๋ยวพี่เปรียบเทียบเคียวให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นดาบที่พี่ใส่ skin อยู่เนาะอ่ะแล้วก็มีเคียวครับเดี๋ยวพี่ลองใส่ skin เคียวให้น้องๆดูแล้วกันอ่ะเผื่อพิจารณานะครับนี่ ใครชอบแบบเถื่อนๆยมทูตหน่อยแล้วก็จะเอาเคียวนะครับในถือมือซ้ายด้วย ประมาณนี้นะครับผม โอเคสำหรับดาบเนี่ยมีเพิ่มเข้ามาใหม่ประมาณนี้ ส่วนอีก สองอันเนี่ยพี่ยังไม่แน่ใจนะครับไม่รู้ว่าจะรออัปเดตหน้าหรือเปล่าเนาะแต่เห็นแอดมินบอกว่ามีการเพิ่มดาบเข้ามานะครับแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าเพิ่มมากี่อัน แต่พี่กดดูใน index ไงทุกคนพี่กดดูใน index ใช่ไหมมันบอกว่าเพิ่มมาอีกสี่เห็นนะ ปกติมันจะมีแค่อันนี้อันเดียวนะครับแต่อัปเดตนี้มันเพิ่มเงามาสี่นี่เพิ่มตรงเงาดาบเนี่ยมาสี่อันแต่ว่าสามารถหาได้แค่สองอันมีประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตต่อไปครับทุกคนมันก็จะเป็นเจ้าตัวอีเวนต์สายฟ้านะครับนี่เลยพี่กำลังไปอยู่เนาะสำหรับอีเวนต์สายฟ้าเนี่ยจะเกิดทุกๆ สามสิบ นาที เฉพาะเวลาเซิร์ฟ on เท่านั้นนะครับสำหรับอีเวนต์สายฟ้าเนี่ยที่เขาอัปเดตมาใหม่นะครับเขาบอกว่าทุกครั้งที่เรามาตีมอนในเจ้าตัวอีเวนต์สายฟ้าแบบนี้นะครับเลเวลเนี่ยจะคูณห้าเลยทุกคนซึ่งคูณมาเยอะมากๆนะ นี่ทุกตัวนะทุกคนครับเลเวลจะคูณห้าเนาะแบบนี้เลย แล้วก็นอกจากเลเวลคูณห้านะครับของที่อยู่ในอีเวนต์สายฟ้าที่เป็นเจ้าตัวอีเวนต์ฟักทองทุกคนครับเวลาเรากดรับของเนี่ยเรามีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ของในนั้น หมายความว่าของที่อยู่ในเจ้าตัวฟักทองเนี่ยตอนนี้จะมีประมาณ สี่ อย่างถึง ห้า อย่างนะที่เราต้องหา หนึ่งเลยจะเป็นเจ้าตัว relic นะครับใครที่ยังไม่ได้เนาะนี่เป็น relic ค้างคาวแบบนี้นะครับอ่ะที่อยู่ในอีเวนต์ฟักทองนะ แล้วก็อันที่สองครับจะเป็นสัตว์ขี่พี่ก็เพิ่งได้มาใน live stream เลยนี่จะเป็นม้าตัวนี้ครับนี่ม้าสีม่วงๆตัวนี้เนาะอันที่สามกับสี่เนี่ยจะเป็นของสวมใส่นะครับหรือว่า accessory เนาะ นี่สองอันนะครับแต่ว่าพี่ก็ยังไม่ได้เหมือนกันเขาบอกว่าถ้ามันเกิดในเจ้าตัวอีเวนต์สายฟ้าแบบนี้ทุกคนครับเวลาเรากดรับเนี่ยเรามีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เลยนะโอเคทุกคนก็สำหรับการอัปเดตที่เพิ่มเข้ามาใหม่มีประมาณนี้เลยนะครับของที่น่าสนใจเนี่ยพี่อยากหาเป็นพวก artifact นะทุกคนครับ artifact เนี่ยพี่แนะนำรวบรวมให้ครบเลยนะนี่เลยไม่ว่าจะเป็นของอีเวนต์บอสลัดนะครับ อีเวนต์เจ้าตัว Infinity เนาะอีเวนต์โรงพยาบาลนะแนะนำให้หานะครับหรือไม่ก็เจ้าตัวอีเวนต์ฟักทองนะมีแต่ของดีๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็ดาบด้วยพี่ว่าพี่ว่างๆเนี่ยพี่จะไปดันดาบให้มันขึ้น rank R บวกอยู่ทุกคนเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าพี่จะว่างขนาดไหนเนาะในการทำนะครับก็สำหรับ part นี้มีประมาณเท่านี้เลยถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะทุกคนครับฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยแล้วเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย